อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน LALA WITYA ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โรงเรียน LALA WITYA จะมีกิจกรรมปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 กิจกรรม 4 ฐานด้วยกันนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยฐานที่ 1 ก็คือฐานจราจรค่ะ ฐานที่ 2 นะคะ ฐาน เด็กติดในรถนั่นเองนะคะ ส่วนฐานที่ 3 นะคะก็คือฐานปฐมพยาบาลค่ะ และฐานสุดท้ายนะคะก็คือฐานอัคคีภัยนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละฐานจะมีการเรียนรู้แล้วก็วิธีการอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ฐานที่ 1อัคคีภัยจากไฟไหม้ วันนี้เรามาอบรมนักเรียน การป้องกันไฟไหม้ วิธีป้องกันไฟไหม้มีอะไรบ้าง
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะฐานนี้นะคะนั่นก็คือฐาน การใช้ถนนอย่างถูกวิธีนะคะก็คือมีการสาธิตเกี่ยวกับการใช้ถนนที่ถูกวิธี ก็จะมีการสาธิตในเรื่องของสัญญาณไฟจราจร ในเรื่องของทางม้าลาย แล้วก็การขับขี่รถอย่างปลอดภัยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับฐานนี้นะคะก็เป็นฐานการเอาตัวรอดเมื่อติดในรถนั่นเองนะคะ จากสถานการณ์เด็กติดในรถนะคะ ทางแผนกของเราก็มีฐานนะคะ ให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องของการเอาตัวรอดเมื่อนักเรียนติดในรถนั่นเองค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เราก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ให้นักเรียนลองสาธิตนะคะ ในการเอาตัวรอดก็คือการบีบแตรนั่นเองนะคะ ขั้นพื้นฐานนะคะ สอนให้นักเรียนบีบแตรนะคะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการเอาตัวรอดใน การติดรถนั่นเองค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเรามาสู่ฐานที่ 4 กันนะคะ ก็คือฐานการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในฐานของเรานะคะก็จะมีการ ให้เด็กๆรู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ในที่นี้ก็คือจะให้เด็กรู้จัก การทำแผลนะคะ เรียนรู้ในการทำแผลเมื่อเด็กหกล้ม เราก็จะมีวิธีการทำแผลอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็วิธีการหยุดเลือดเมื่อเลือดกำเดาไหลนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็มักจะเกิดขึ้นในเด็กอนุบาลนะคะ ในฐานของเราก็จะให้เด็กๆได้ปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีการสาธิตให้เด็กๆดูนะคะค่ะ ในฐานการปฐมพยาบาลจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Turun, turun, turun. Lagi pada turun.
Nanti ya ada tak?